นะหลายคนถามไม่ทำวันอาทิตย์นะหยุดงานนะวันอาทิตย์ท่านหยุดนะครับ
น่าจะดูเองทำให้เราเจริญรุ่งเรือง ต้มสัน ต้ม เนี่ยอันตรมพุทธตัวให้ไม่ตัวจับพุทธมะอิติปิโตอิเสเสปะภูมิเราพุทธพุทธพุทธมะพุทธพุทธสัมมาสัมพุทธ สัพเพพุทธสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาสัพเพอรหันตานาตเตเจนะละขังปัตตมิสัพพะอยิ โชคดีนะจ๊ะ อันนี้เลย ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกใช่ไหม มาครั้งแรกใช่ไหม มาครั้งแรกใช่ไหม นี่นี่นี่พม่าหรือเขมรเนี่ย พม่าพม่าจากเมืองอะไรรู้ไหม จ้างกุ้งหรืออะไร อ๋อเสียเขา ลมเสียง่าย หงุดหงิดง่ายโมโหง่าย นี่วู่วาม ไม่ดี วู่วาม เนี่ยนรม อิติปิโตอิเสเสปะภูมินาพุทธังพุทธังพุทธัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาสัพเพอรหันตานันตเตเชนะละขังปัตตมิสัพพะอยิ สาธุ
ต่อต่อเลยจ้ะ
นี่คือพม่าเหมือนกัน พูดไทยได้ไหมเนี่ย นิดหน่อย
ฟังรู้นะฟังสองมือจ้ะ ฟังรู้
โมโหร้ายนะ พบตกโมโหเลย เหงื่อทุ่มเลย ใช่ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ คิดลืมง่ายลืมง่าย คิดว่าลืมมันขาดไม่ได้ ลืมง่าย
ฟังออกฟังออกไหมฟังออก
ค่อยๆคิด มีกากบาทเนี่ย กากบาทตัวนี้ ช่วยเขา พยายามช่วยผู้อื่นมากกว่า ไม่ต้องรอใครมาช่วยนะ ช่วยผู้อื่นมากกว่า กากบาทต้องช่วยผู้อื่น ตรงนี้พม่านั่นนั่งอยู่เนี่ย ตรงนี้ข้างนอกพม่านั่น
ကိုဘက်မှာပါအများကြီးပဲ။
เนี่ยอารมณ์
แม่เท่าไหร่ สอง
สัพเพพุทธาสัพเพธรรมา
เก้ายี่สิบยี่สิบเนาะ เนี่ยเป็นไปที่
ผมพม่านะ
ไปไหมจ้ะ
พม่า
ไปด้วยกันห้องน้ำด้วยกัน ชุดนี้เลย
เนี่ย
ห้าคน
เนี่ยพม่านะพม่าใช่ไหม เนี่ยเกีย กะเยี่ยปะมันที่เขียนได้ไหม
ใช่
เนี่ยเกียกับเยี่ยปะ
ใส่ได้
ตัวพม่า
ที่ต้องมีคนอยู่ตรงนี้
ตัวพม่า ตัวเนี้ย
เพราะว่าเออตรงเนี้ยต้อง
ตัวเนี้ยใช่ป่ะ
มันเสี่ยง
ตัวเนี้ย
มันไม่สอด
เกีย
มันถามเข้ามา
เยี่ย เยี่ยนี้ ปะนี่ไหม
น่าจะ
ปะเนี่ยเกียกับเยี่ยปะ
น่าจะ ของมือกายมือสัก
คนไทยได้ไหมโมโหร้ายนะ
เพราะคนไม่สักก็มีมีต้องไม่สอด
กากบาทต้องช่วยเพื่อนนะช่วยพี่ช่วยน้องนะ ช่วยคนนะกากบาทต้องตั้ง พิเศษมีนี่พิเศษขึ้นมานะ คนนี้ใครมาทำร้ายไม่ได้นะ คนมีสิ่งนี้แล้วก็เป็นกากบาท ใครทำร้ายเข้าตัวหมดเลยถ้าใครทำร้ายเราอะ
โอ้โห
คนกากบาทเรามีวิเศษแล้วก็เป็นคนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมากนะเกิดมาเพื่อช่วยพี่ช่วยน้องช่วยคนอื่นมาก
มือพิเศษ
เป็นฮีโร่อะเป็นฮีโร่ช่วยคนอื่น ต้องก้มอ่ะ เนี่ยโลกมันตกแล้วไม่ต้องเต็มที่ไปถึงที่เสร็จเสร็จเสร็จการมีสุขพุทธพุทธ สัพเพพุทธสัพเพธรรมสัพเพสังฆมาหันตานังเตเจนะละสังฆังสุขภายโย ก็ดีมันจะ
อยู่อยู่แถวไหนกันเนี่ยอยู่แถวไหน อยู่ที่ไหน ไม่ใช่ที่ไหนกรุงเทพอยู่ ไปเกณฑ์นี่เหรอโอ้
พระทางเหนือเนี่ย ทางเหนือใช่ไหม ทางเหนือ
หยุดงานเหรอ
เคยไปอินเลไหม เคยไปพระอุปคุตไหมเคยไปไหม อินเลที่ทะเลสาบพม่า
เจ้าไฟฟ้า
นู่นทางนู่นเนี่ยทางทางทางไทยใหญ่ ไทยใหญ่ อุปคุตที่ไทยใหญ่ ลืมง่ายนะพยายามจดจดไว้บ้างนะ คนที่ลืมง่ายนะนึกอะไรไม่ค่อยออกนะเวลานึกอะ สุขภาพพยายาม รักษาตัวเองดีๆนะ พยายามรักษาตัวเองดีอย่าโมโหร้ายนะ โมโหร้ายแล้วอยู่ข้างๆตัวเนี่ยหมดพังหมดนะ ที่ซื้อมาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ซื้อมาทุบทิ้งหมดนะ ทิ้งหมดนะพยายามควบคุมให้ดี ควบคุมที่สาม เนี่ยอนุโลมอนุโลม
ที่มาด้วยกัน เอามานิดหนึ่งอ่าพอละพูดฟังไทยได้ไหม ได้นะ อารมณ์อารมณ์ร้ายนะโมโหร้ายวู่วามควบคุมหน่อย แล้วลืมง่ายตรงเนี้ยลืมง่าย ตรงนี้คิดเยอะนะคิดหนักค่อยๆคิด